สวัสดีรอบดึกวันใหม่นะครับ วันที่แปด ขณะเวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกาจุดศูนย์หนึ่งวินาทีก็เช้าวันใหม่ของวันที่แปดมกราคมนะครับ เอ่อ มีผู้โดเนทมาห้าท่านเนาะแต่อีกท่านหนึ่งอ่ะลุงก็พอดีไม่มีรายละเอียดนะว่าใครโดเนทมา อีกสองร้อยบาทนะครับ เท่าเท่าเท่าที่รู้มาก็มีแท็กทีมออโต้ไทยสองร้อยบาท คุณภูสองร้อยบาท คุณ แป๋วเนาะสองร้อยสามสิบสี่จุดห้าสิบห้าบาท แล้วก็ เรฟบายแอร์สองร้อยบาทนะ อีกท่านหนึ่งสองร้อยบาทก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกัน เพราะพยายามดูละ งงตาลาย นี่หมายถึงในกสิกรเนาะ ส่วนใน เค ที บี นี่ลุงยังไม่ได้ดู เดี๋ยวเนี่ยลุงว่าเดี๋ยวรวมไว้ที่เดียวดีกว่าเนาะ ไอ้ ไอ้พร้อมเพย์ไม่ต้องโอนก็ได้ บางทีมันดูยาก ลุงมัน บางทีมันวิ่งเขาเรียกอะไรนะ ต้องพลิกดูหลายที่แล้วไม่ค่อยสะดวก อืม แต่จะเปลี่ยนมากสิกรเป็นพร้อมเพย์ก็ไม่ได้อีกนะ เพราะว่า มันมีคนละจุดประสงค์ที่ทำไว้นะครับ นานละ โอเคเนาะ เดี๋ยวก่อนนอนรอบดึกนี่ลงอีกตอนหนึ่งนะครับ ตอนที่แปดสิบแปด โอ้พระเจ้า ตัวข้าเจอผู้รีบอร์นคนที่สองหรือนี่ โมรานพลันเงยหน้ามองไปตามเสียง บุรุษสวมเสื้อโตเผิงสีดำเดินลายทองผู้หนึ่งปรากฏตัวที่สุดทางเดิน เขามีรูปร่างสูงใหญ่กำยำห่อหุ้มทั้งร่างมิดชิดอยู่ใต้เสื้อคลุม แม้กระทั่งใบหน้าก็ปิดด้วยผ้าโปร่งสีดำ เผยให้เห็นเพียงดวงตาที่ไม่อาจมองเห็นได้ชัดเจนท่ามกลางความมืดมิด ในมือคนนั้นถือดาบเล่มหนึ่ง ตัวดาบแคบยาวดำสนิทตลอดเล่มคมกริบหาได้เทียม ดาบผู้กุยใครอ่ะ ข้าเป็นใครไม่สำคัญ คนผู้นั้นเอ่ยเสียงเย็นชาน้ำเสียงเขาแปลกประหลาดยิ่งนักเหมือนจงใจให้ผิดเพี้ยนเจ้ารู้แค่ว่าข้ารู้จักเจ้าก็พอ อาคมเปลี่ยนเสียงนั่นเอง เมื่อรานสถานแต่ยังคงนิ่งสงบพรางตัวเอาไว้ข้าเป็นเพียงศิษย์คนหนึ่งของยอดเขาสื่อเชิง เจ้ารู้จักข้าไปทำไมมีอะไรน่าสนใจหรือ ศิษย์ยอดเขาสื่อเชิงหรือ <laughs> ไม่ผิด แต่ว่าเจ้าลืมไปแล้วหรือเจ้ายังเป็นท่าเซียนจินด้วย เป็นที่จินแห่งโลกมนุษย์เป็นผีร้ายที่สังหารอาจารย์เป็นดวงวิญญาณที่หนีกลับมาจากบาดาลเหลือง แต่ละคำที่เขากล่าวทำให้โลหิตทั่วร่างของโมรานยิ่งเย็นเยียบทีละน้อย ทั้งร่างทั้งร่างราวกับตกลงไปในโพรงน้ำแข็ง ท่าเซียนจินหรือฆ่าล้างเจ็ดสิบสองเมืองของหรูเฟิง ที่เจนแห่งโลกมนุษย์แต่งงานกับสตรีที่งามที่สุดในแต่ล่า สังหารอาจารย์และญาติมิตรก้าวสู่จุดสูงสุดของมนุษย์ คนผู้นั้นเอ่ยเสียงเย็นชาเจ้าคือโม่เวยอี โม่เวยอี ก่อบาปมหันต์เกินอภัยตายหมื่นครั้งก็ยังไม่ได้ผุดได้เกิด โม่เหวยอีสมควรถูกสับเป็นหมื่นชิ้นควักหัวใจและลูกตาตายศพไม่สมบูรณ์ยอดเขาสื่อเชิงเจ้าเป็นใครกันดวงสองตาโม่รานแดงก่ำก้อนอ่อนเยาว์บนหน้ามาลายไปเหลือเพียงความอำมหิตโหดเหี้ยมดุจปีศาจร้ายยืนคุมเชิงกับคนที่อยู่สุดปลายทางเดินผู้นั้น ชั่วขณะนั้นเขาคิดจะรัดคออีกฝ่ายบทขยี้สมยาเรียกขานที่เขาไม่อยากให้ได้ยินเหล่านั้นให้แหลกเหลวอยู่ในลำคอ คนผู้นั้นยกมือได้คุมด้วยผ้าโปร่งดำพลันผนึก ผลึกน้ำแข็งหลายชั้นขึ้นทางบนทางเดินทอดยาวกั้นระหว่างพวกเขาทั้งสองไว้ตอนนี้เจ้าดาเรียกดาบมั่วเตามาได้แล้วสินะคนผู้นั้นเดินมาช้าๆหยุดลงเบื้องหน้าเขาห่างออกไปสิบกว่าก้าวที่จินแห่งโลกมนุษย์หรือบางทีอาจเรียกว่าเจ้าเมื่อไว้อีกจะเนี้ยดีกว่าหน้าคันยิ่งนักเจ้าเคยดูตัวเองในตอนนั้นอย่างเต็มตาบ้างหรือไม่ ใจหนึ่งดวงที่ไม่เย็นชาและแข็งเป็นเหล็กอีกติดตามอยู่ข้างกายชูวันหนิงกลับดีต่อเขาขึ้นไม่น้อยจริงๆเกิดใหม่หรือเกิดใหม่คนที่ชาติก่อนเคยพูดว่าจะปกป้องมาอยู่เสียที่ใดเล่าเมื่อรานสีหน้าแปรเปลี่ยนซื้อเมื่อยซื้อเมื่อยหรือเจ้าทำอะไรซื้อเมื่อยคนผู้นั้นไม่ตอบเพียงเก้นหัวเราะยันรู้หรือไม่ว่าเหตุใดเจ้ามิอาจเรียกผู้กุย ปลายนิ้วของเขาไล้ผ่านคมดาบสีดำสนิทนั้นช้าๆเพราะวิญญาณเจ้าเปลี่ยนแปลงความแค้นจะสลายก่อนเจ้าตายบังเกิดความเสียใจในชาตินั้นที่ไม่อาจปกป้องสิทธิศิษย์พี่หมิงจิ้งของเจ้าให้ปลอดภัยเคยลั่นวาจาว่าหากมีชาติหน้าต้องไม่ทำให้เขาผิดหวังอีกดวงตาดุร้ายพลันเหลือบขึ้นอย่างตื่นตระหนกเมื่อรานเจ้าทำได้หรือยังข้าเออข้า เขตโลกอาคม พูดผีกำลังจะพังทลายเรื่องในครั้งนั้นจะซ้ำรอยเดิมซ้ำรอยเดิมเจ้าจะต้องมองเขาตายวิญญาณแตกดับอีกครั้งคุกเข่าขอความเมตตาจากชูวันหนิงอีกครั้งเจ้ากำลังพลาดโอกาส ได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้เจ้าไม่คู่ควรแต่ต้องผู้กุยอีก ไม่ต้องให้เจ้าบอกโมรานเอ่ยเสียงเกลียวเรื่องอาของข้ากับสื่อเม่ยไม่ต้องการให้คนอื่นสอดมือเมื่อเจ้ารู้ว่าข้าคือร่างที่เกิดใหม่แล้วเจ้าคือใครโกฉันตัวปลอมหรือเป็นผีชราตนใดที่ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกับข้า คนพนักหัวเราะเบาๆผีชราที่ตายแล้วเกิดใหม่ใช่ข้าคือผีชราที่ตายแล้วเกิดใหม่หาไม่แล้วจะคิดว่าในโลกนี้คนที่ได้รับความเมตตาจากสวรรค์ให้เกิดใหม่มีเพียงเจ้าคนเดียวอย่างนั้นหรือเป็นใครกันแม้หน้าเลือนรางไม่ชัดเจนมากมายวูบในความคิดอย่างบ้าคลั่งคนเหล่านั้นที่ตายไปตอนที่ข้ายังมีชีวิตอยู่เมื่อชาติก่อน เซี่ยหยงจงหวังฟูเหรินชูหวานหนิงซ่งชิวถงเยี่ยวังสี่หรือเป็นคนที่บุกตำหนักอู่ซานจัดการศพให้ข้าเมื่อชาติก่อนเซี่ยเหมิง เหมยหานเซี่ยนักโทษประหารของสิบสำนักใหญ่เป็นใครเป็นใครกันใครล่วงรู้ความลับข้าคว้าจุดเจ็ดชุนของข้าพูดผีทุกกูกีดกั้นไว้ด้วยความเป็นตายเป็นผู้ใดได้ก้าวข้ามบาดาลเหลืองไล่ตามข้ามาซ้ำยังบีบให้ข้าจนตรอกเป็นใครกัน จุดเจียนชุนของงูหมายถึงจุดตายหรือจุดอ่อนของสิ่งนั้นๆซึ่งก็คือหัวใจเพราะจุดเจ็ดชุนของงูเป็นตำแหน่งที่ตรงกับหัวใจงูพอดีซึ่งจะทำให้งูตาย ปกติอะไรนะ จากบนหัวงูมาเจ็ดนิ้วเหรอเขาเรียกอะไร อืม แม่เบี้ยจากแม่เบี้ยมาเจ็ดนิ้วเหรอ เพียงชั่วขณะที่ความคิดกำลังผุดขึ้นเบื้องหน้าพลันปรากฏเงาวูบไหวเสื้อคลุมบุรุษผู้นั้นปลิวสะบัดเคลื่อนมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วคนผู้นี้หลังจากเกิดใหม่กลับมีพละกำลังแข็งแกร่งเช่นนี้โมรานตื่นตระหนกดับคมดาบผู้คุยจ่อที่หน้าอกเขาเพียงออกแรงเล็กน้อยก็จะแทงทะลุเลือดเนื้อตัดชีพจรหัวใจ โม่หัวอีเดิมคิดว่าเจ้าเป็นพวกงมงายในรักแต่อาจเพราะศิษย์พี่หมิงจิ้งของเจ้าอาภัพเจ้าเกิดใหม่อีกชาติก็ยังคงไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาโมรานกัดฟันกรอดพูดเลวไหลอะไรข้าพูดเลวไหลหรือคนนั้นเค้นหัวเราะยันหน้าสะพรึงเมื่อหนึ่งสัมผัสที่ลำคอโมรานค่อยๆเลื่อนมาที่หน้าอกในใจเจ้า เหลือที่ไว้ให้เขาเท่าใดความห่วงหาเพียงน้อยนิดของเจ้าน่ากลัวจะหมดสิ้นไปนานแล้วยังมีเหลืออยู่อีกหรือโมรานเดือดดาลในใจข้ามีใครข้าย่อมต้องรู้ดีกว่าเจ้ามัวแต่พูดพร่ำมากมายเหตุใดไม่ถอดผ้าปิดหน้าให้ข้าเห็นเล่าอยากเห็นข้าไม่ต้องร้อนใจเสียงของคนผู้นั้นเบาบางดุจหมอกควันในตาคลุมเครือกล้ายเจแววเยินหยันที่ไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตารอตอนเจ้ากำลังจะตายในชาตินี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็น เจ้าต่างหากที่ต้องตายเจ้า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 ไม่ทันขับคำพันรู้สึกหนาวจะเยือดเสียดกระดูกที่ฝ่าเท้าโมรานก้มลงมองหนามน้ำแข็งของคนนั้นลามว่าจับบนร่างเขาตั้งแต่เมื่อใดไม่รู้อาคมน้ำแข็งน้ำน้ำแข็งธาตุน้ำเป็นใครกันชาติก่อนมีผู้ใดใช้อาคมเช่นนี้ได้ ศัตรูเคยพบเจอมีมากเหลือเกินเขาพยายามนึกอย่างร้อนรนในใจกลับสับสนยุ่งเหยิงไปหมด <coughs> เซี่ยเหมิงไฟซูวันหนิงทองกับม้าเยี่ยวังซีดินเซี่ยหยงจ้องดินเป็นใครกันแน่เหตุใดจะนึกออกมีใครมีพลังแข็งแกร่งควบคุมน้ำแข็งได้เช่นนี้เจ้ากล่าวไม่ผิดข้าเองก็ตายแล้วเพียงแต่เมื่อพระอีนั้นยังอีกนานแสนนานให้หลังอย่างแน่นอนน้ำแข็งหนาจับทั่วร่างเขาอย่างรวดเร็วพละกำลังของคนคนนี้น่ากลัวยิ่งนักโมรานปล่อยพลังวิญญาณของตนออกมาต้านทานน้ำแข็งเพียงเล็กน้อยก็สัมผัสถึงพลังมหาศาลบ้าระห่ำที่จู่โจมเข้ามา คนผู้นี้พละกำลังไม่เป็นรองชูวันนิ้งเลยผู้ที่ธาตุน้ำใคร ชั่วประกายหินไฟคล้ายปรากฏใบหน้าเลือนรางวูบขึ้นมาแต่เขายังไม่ทันได้คิดชัดเจนลำคอก็ถูกคนผู้นั้นบีบไว้ปลายนิ้วที่ปกปิดด้วยผ้าโปร่งดำลูบไล้ลำคอเขาคนผู้นั้นแววตามืดมนไร้ประกายอายุไขของข้าไม่ต้องให้ที่จินเป็นกังวล เขาเอ่ยเนิบช้าให้ข้าเรียกมิตรภาพของการเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์กลับคืนมาให้เจ้าก่อน เลี่ยงไม่ให้เจ้าทำเรื่องไม่ควรทำทำลายแผนการใหญ่ของข้า ผู้คุยร้องครวญขณะกรีดเลือดเนื้อของอดีตผู้เป็นนายแผลไม่ลึกเอาแค่เลือดเจ้ามาประสานผนึกคนเมื่อนั้นเพียงบาดโลหิตบางส่วนจากปากแผลของเขาจากนั้นแตะที่หว่างคิ้วเขาพลางร่ายคาถาบางอย่างโมรานรู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรงกลด่าเสียงดังลั่นสมสู่มันดาเจ้าเถอะชาติก่อนเจ้าถูกฆ่าสับเป็นไส้ซาลาเปาหรือว่าข้าไปฆ่าบรรพบุรุษระยำสิบแปดชั่วโคตรของเจ้าบาดซบเจ้าจะทำอะไรกันแน่ อย่าขยับแค่คมจิตกุศลเท่านั้นบัดซบจังเลยข้าไม่สนใจว่าเจ้าใช้อาคมจิตกุศลหรือว่าอาคมจิตอกุศลจะเลิกทำให้ข้ารู้สึกคลื่นไส้ได้หรือไม่ไสหัวไปเลยโมรานเอ่ยคนนั้นวาดอักขระที่หว่างคิ้วของเขาพลางถอนหายใจเบาๆเจ้าให้ข้าไสหัวไปได้ลงคอได้อย่างไรเขาหยุดเล็กน้อยก่อนร่ายอาคมต่อจิตใจไม่เหมือนสายน้ำความคิดไม่อาจหยุดยั้งประตูใจเปิด ผนึกหน้าอกพลันปวดเหมือนถูกบีบรัดเจ้า อาคมน้ำแข็งพลันคายออกโมรานงนเงียนสีหน้าซีดเผือดค่อยๆทรุดเข่าลงคุกเข่ากับพื้นเจ้ายังไม่ขอบคุณข้าอีกบุรุษชุดดำผู้นั้นหลุบตาลงสีหน้าเฉยชาปลายตามองเขาครู่หนึ่งก่อยเอ่ยอย่างเย็นชาข้าเปิดอารมณ์ในใจเจ้าหมดแล้วสิ่งที่รักสิ่งที่ชังจะชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็จะได้เห็นหัวใจตนเองชัดเจนขึ้นกระมังหากเจ้ายังไม่รู้จักปกป้องซือเม่ยสุดความสามารถตายหมื่นครั้งไม่ลังเลฉะนั้นเจ้ามันก็ไร้ประโยชน์เป็นแค่เด็กถูกทอดทิ้งเท่านั้นที่แท้อาคมจิตกุศลนี้ทำให้ความรักความชังในใจรุนแรงยิ่งกว่าเดิมชัดเจนยิ่งกว่าเดิมหรือเหตุใดคนผู้นี้ต้องทุ่มเทจิตใจรักษาชีวิตซื่อเม่ยเช่นนี้ธาตุน้ำ นี่คือเสี้ยวสุดท้ายของความคิดอันยุ่งเหยิงที่แวบผ่านเข้ามาก่อนที่สติสตังของเขาจะหลุดลอยไป ตุบ ตุบ โมรานล้มลงกับพื้นดวงตาปิดสนิทคนชุดดำผู้นั้นมองเขาอย่างเย็นชาครู่หนึ่งก่อนจะโน้มตัวลงมาช้าๆตรวจชีพจรของเขาครุ่นคิดครู่หนึ่งยกมือขึ้นอีกครั้งประกายสีน้ำเงินผนึกรวมอยู่ที่กลางฝ่ามือ ลืมสิ้นคนชุดดำเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบาประกายน้ำเงินสว่างจ้ายิ่งขึ้นห่างวางคิ้วที่ขมวดแน่นโมรานค่อยๆคลายออกเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็จะจำได้เพียงตนออกจากห้องไปเรียกเทพสัตราแต่เทพสัตราไม่มาเรื่องราวที่เหลือล้วนจำไม่ได้เขายังไม่รู้ว่าบนโลกยังมีคนที่เกิดใหม่อีกคนหนึ่งส่วนผลของอาคมจิตกุศลแม้คงอยู่ได้เพียงไม่กี่วันแต่ก็ชี้หนทางให้จิตใจที่กำลังสับสนได้ดียิ่งอารมณ์เปิดออกเกรงว่าหลังจากเจ้าฟื้นขึ้นมาจะพบว่าตนชมชอบซือหมิงจิ้งยิ่งกว่าเดิมถึงขั้นแทบจะควักหัวใจออกมาให้เขาคนชุดดำเอ่ยอย่างเยือกเย็นแล้วพบกันใหม่ท่าเซียนตี้จิน ขึ้นลมราตรีผ่านไปทุกเรื่องเรียบร้อยรุ่งเช้าวันต่อมาโมรานลืมตาขึ้นพบว่าตนยังนอนอยู่ข้างเตียงชูวันนิ้งเขาหันไปมองเห็นหน้าต่างห้องพักคล้ายถูกลมเปิดออกตอนกลางคืนกำลังขับหยับตัวเปิดปิดเบาๆตามสายลมยามเช้าเสียดสีกับกรอบไม้เสียงดังออดแอดในห้องเงียบยิ่งนักโมรานไม่ได้มองไปที่เตียงแต่ก็รู้ว่าชูวันนิ้งคงยังไม่ตื่นนอนนอกหน้าต่างท้องฟ้าเป็นสีฟ้าอมเทาตะวันยังไม่แย้มเมฆสาดส่องลงมาบนพื้นท้องฟ้ายามรุ่งสางมักหม่นซีดไร้สีโลหิตแสงตะวันยังไม่แผ่ความอบอุ่นออกมามากนักคนที่ตื่นเช้ามีไม่มากเขาเองก็คร้านจะแต่งตัวคร้านจะปลุกตัวเองจากความอิดโรยอ่อนเพลียลมที่โชยเข้ามาพัดพาเอากลิ่นของหญ้าเขียวและน้ำค้างมาด้วย โมรานนอนอยู่เช่นนี้ครู่หนึ่งรอให้สติกลับคืนจึงค่อยลุกขึ้นนั่งความรู้สึกเจ็บที่ไหล่วุบหนึ่งแปลกจังเนาะเสื้อขาดตั้งแต่เมื่อใดยังมีรอยเลือดแห้งกลางซึมออกมาจากด้านในด้วย เขาตะลึงงันไปครู่หนึ่งเมื่อวานข้าออกไปสืบหาปุ๊กกุยไม่ใช่หรือจำได้เพียงปุ๊กกุยไม่ตอบสนองน่าจะเป็นของปลอมต่อมาเหมือนว่าจะ ข้านึกไม่ออกแล้ว กวาดตามองซ้ายขวาบนพื้นกระดานสีน้ำตาลเข้มมีตะปูหนาโผล่ออกมา <coughs> คงถูกตะปูนั้นตำเข้าข้าหลับสนิทถึงเพียงนี้เชียวหรือไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อยเขาสวมเสื้อลุกขึ้นลุกขึ้นมองไปที่เตียง ชูวันนิ้งยังหลับสบายอยู่ทั้งที่คุ้นกับการที่อีกฝ่ายสุขสบายอยู่ในตำแหน่งที่ดีเสมอส่วนตนได้แต่เลือกสิ่งที่เขาเหลือไว้อย่างเช่นพื้นกระดานปลายเตียง พอเป็นที่ให้นอนตอนกลางคืนแต่วันนี้ตนกลับเดือนดานอย่างไม่รู้สาเหตุจ้องคนบนเตียงตาขวางความรู้สึกเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน ถืออะไรถือดีอะไรเอาแต่ข้านอนบนพื้นกระดานส่วนตัวเองนอนบนเตียงอาจารย์ไม่ผิดแต่ไม่ใช่มีคำกล่าวว่าผู้อาวุโสต้องเมตตาผู้เยาว์หรือโมรานไม่สบอารมณ์ยิ่งนักพอนึกได้ว่าบนพื้นกระดานยังมีตะปูโผล่มาตัวหนึ่งตำถูกตนโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่เวลายังเช้ามากเขาก็ไม่อยากลำบากนอนบนพื้นอีกแล้วจึงถือโอกาสขึ้นไปนอนบนเตียงหลับตาต่อจากเมื่อครู่เสียอีก สองคนคนหนึ่งตะแคงซ้ายคนหนึ่งตะแคงขวาเตียงกว้างใหญ่ไม่ไกลถูกตัวใครเคยตะคองกอดกันเข้านิทรายามนี้แบ่งเขตหลับไหล ชาติก่อนเนื้อแนบเนื้อกายกอดกันในช่วงเวลาที่บ้าคลั่งที่สุดทุกคืนหลังร่วมรักกับชูหวันหนิงเขาถึงขั้นไม่ยอมถอดถอนตนออกมาคนสองคนที่เคยใกล้ชิดแนบแนบแน่นเช่นนั้นบัดนี้กลับนอนอยู่สุดขอบคนละฝั่งเตียงอันกว้างใหญ่หลับไปเช่นนี้แหละ จบตอนครับ